เมื่อก่อนนะครับได้ยินกันมาตลอดเลยปลูกหม่อนเลี้ยงไหมปลูกหม่อนเลี้ยงไหมนะครับแต่หลังจากรู้จักชาวบ้านครับที่อำเภอนิคมคำสร้อยก็รู้เลยว่าจริงๆไม่ใช่แค่ใบหม่อนแต่ว่าต้นหม่อนทั้งต้นเอามาใช้ประโยชน์ได้หมดเลยอย่างที่อยู่กับผมตอนนี้นะครับมีทั้งใบหม่อนทำเป็นแคปซูลมีชาใบหม่อน หอมด้วยนะครับแล้วก็มีหม่อนแซบด้วยครับ ซึ่งทีมนักวิจัยจากวิทยาลัยชุมชนมุกดาหารนะครับเขาใช้ชุดความรู้จากการวิจัยนี่แหละมาช่วยแก้ไขปัญหาความยากจนให้กับชาวบ้านนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารครับเรื่องนี้ครับสามารถแก้ไขปัญหาเรื่องของความยากจนนะครับจากเมื่อก่อนเราก็คิดแค่ว่าปลูกหม่อนเอาใบหม่อนไปเลี้ยงไหมครับแต่ตอนนี้ความคิดนั้นเปลี่ยนไปแล้วตอนนี้มีทั้งชาใบหม่อนมีทั้งใบหม่อนที่เอามาทำเป็นแคปซูลแล้วก็หม่อนแซบด้วยนะครับหรือแม้กระทั่งจะเอาไปทำเป็นอาหารสัตว์อย่างได้เลยครับซึ่งแน่นอนว่าพอมีการเพิ่มมูลค่าของหม่อนทำให้ชาวบ้านนิคมคำสร้อยรายได้ก็มากขึ้นกลับมายิ้มแย้มแจ่มใสได้เพราะว่าแก้ไขปัญหาความยากจนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเอาละครับเดี๋ยวเราไปฟังความเห็นไปฟังเสียงจากคนที่มีส่วนร่วมในการวิจัยกันครับ
ตำบลกกแดงเนี่ยเป็นตำบลที่มีชื่อเสียงมากนะครับในเรื่องของการปลูกหม่อน แต่ว่าการปลูกหม่อนสมัยนั้นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ ปลูกหม่อนเพื่อเลี้ยงไหม ต่อมาเนี่ยปัญหาไหมมันราคาแพงขึ้นเรื่อยๆ บริษัทรับซื้อเนี่ยมันก็ไม่มารับซื้อบ้างนะครับ การเลี้ยงไหมก็ปิดลงนะครับ แต่ว่าพอฝ่ายวิชาการเข้ามาส่งเสริมการเลี้ยงหม่อน เราปลูกหม่อนเพื่ออะไรครับ เพื่อเอาใบขายใบสดกิโลละ ห้า บาท ถ้าเอาไปตากแห้งกิโลละ สามสิบ บาท อันนี้เป็นเงินรายได้ชัวร์ๆเลย ถ้าเขาทำแบบนี้เนี่ยเขาจะได้รายได้เดือนหนึ่งประมาณ สองถึงสามพัน บาท โอกาสที่คนจนจะมีชีวิตที่ดีขึ้นตรงนี้จากหม่อนเนี่ยมันค่อนข้างจะสูงมากๆเลย
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งงานวิจัยนะครับที่หน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่หรือว่าบพท.ให้การสนับสนุนทุนวิจัยครับ